Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And as you fade away.
สรุปเนื้อหานิยายเรื่องสกิลสุดพิสดารกับมื้ออาหารในต่างโลกเล่มที่ 13 ตอนที่ 29 ปูโคลนบ้าคลั่งเป็นอย่างที่ได้ยินมาเลย กิลพ่อค้าแห่งเมืองลอนไคเนนนั้นมีคนเยอะมากอย่างไม่น่าเชื่อแต่ต้องขอบคุณคุณเออร์สัน guild master แห่งกิลนักผจญภัยในเมืองลอนไคเนนที่มากับมุโคดะด้วยการติดต่อกับกิลพ่อค้าจึงได้ราบลื่นกว่าปกติ นอกจากนี้ยังมีเหตุผลที่ว่ามีเฟลผู้เฒ่ากรโดราจังและซุยอยู่ด้วยพวกเขาปรากฏตัวออกมาพร้อมกับมุโคดะผู้คนที่ได้เห็นสัตว์อสูรตัวขนาดยักษ์พวกเขาจึงได้หลีกทางให้พวกมุโคดะหรือบางคนก็ถึงขั้นวิ่งหนีไปก็มีอย่างไรก็ตามจุดประสงค์ในการมากิวพ่อค้าก็ได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีเนื่องจากมีคุณเออร์สันอยู่ด้วยพนักงานของกิวพ่อค้าจึงบริการพวกมุโคดะอย่างเต็มที่และพวกมุโคดะก็ได้หาบ้านได้เป็นที่สำเร็จพนักงานของกิวพ่อค้าบอกว่าบ้านหลังนี้มีขนาดใหญ่ถึงขนาด 17 LDK เป็นบ้านของพ่อค้าผู้มั่งคั่งทำเลที่ตั้งนั้นสมบูรณ์แบบเนื่องจากว่ามันตั้งอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยและอยู่ใกล้เคียงกับกิลนักผจญภัยด้วยแต่สวนของบ้านหลังนั้นพวกเฟลบอกว่ามันมีขนาดเล็กไปหน่อยสำหรับพวกเขาพวกเขาจึงไม่ชอบใจสักเท่าไหร่แต่ถึงจะเป็นแบบนั้นนี่ก็เป็นบ้านที่มีสวนขนาดใหญ่ที่สุดในเมืองนี้แล้วกิลพ่อค้าบอกมาแบบนั้นมุโคดะจึงทำอะไรไม่ได้ในจุดนี้แต่ถึงพวกเฟลจะบอกว่ามันเล็กไปกว่าบ้านเช่าในเมืองอื่นเล็กน้อยแต่มุโคดะคิดว่ามันก็ใหญ่พอๆกับสนามฟุตบอลเลยนะและเพราะได้บ้านขนาดใหญ่แบบนี้มาค่าเช่าจึงแพงไปด้วยตามปกติราคาค่าเช่าจะอยู่ที่117 เหรียญทองต่อสัปดาห์เนื่องจากมีคำขอจากกิลนักผจญภัยและเหนือสิ่งอื่นใดเลยคือการซื้อเต่าเวทมนต์ของมุโคดะดังนั้นมุโคดะจึงตัดสินใจที่จะเช่ามันเป็นเวลา1สัปดาห์แม้ว่าค่าเช่านั้นจะแพงก็ตามเจ้าหน้าที่ของกิลการค้าบอกว่าถ้าจ่ายด้วยเงินสดทันทีจะลดให้เหลือแค่115เหรียญทองและเมื่อมุโคดะพยายามจะจ่ายเงินในทันทีคุณเออร์สันก็บอกว่ารอก่อนก่อนที่เขาจะเข้ามาต่อรองราคาโดยใช้ฐานะของ guild master ของเขาและราคาค่าเช่าก็ลดลงไปเหลือ 110 เหรียญทอง มุโคดะเองก็อึ้งกับเรื่องการต่อรองราคานี้ของคุณเออสัน แต่คุณเออสันก็บอกว่าที่จริงแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่ guild master จะได้รับสิทธิพิเศษในเมืองของตนเอง แต่เขาก็ไม่ค่อยชอบฐานะของตนเองสักเท่าไหร่เพราะในแต่ละวันเขาจะได้รับคำขอร้องที่มีระดับสูงมากยิ่งขึ้นไปอีก ซึ่งมุโคดะก็เห็นด้วยกับเหตุผลข้อนั้นของคุณเออสัน และแล้ววันแรกที่พวกมุโคดะได้มาถึงเมืองหลอนไคเนนก็ได้ผ่านพ้นไปเช่นนี้ นี่พวกเราจะไปกันจริงๆเหรอ พวกเราเพิ่งมาถึงเมื่อวานเองนะ พักผ่อนก่อนสักวันเถอะนะ มุโคดะกล่าว ตอนนี้เฟลผู้เฒ่ากรโดราจัง และซุยที่กินอาหารเช้าเป็นหมูดันเจียนผัดขิงจำนวนมากเข้าไป ก็กำลังเพลิดเพลินกับไซเดอร์หลังอาหารอยู่ พวกเขาบอกว่าจะไปทำภารกิจที่ได้รับมาในทันที ข้าไม่จำเป็นต้องพัก ตอนนี้ข้าเบื่อ และยิ่งไปกว่านั้นข้าอยากจะกินเจ้านั้น หลังจากที่ไม่ได้กินมันมานาน เฟลกล่าวขึ้นเช่นนั้น ตามมาด้วยผู้เฒ่าก่อนที่บอกว่า ข้าก็ได้ยินว่ามันอร่อยเหมือนกัน เห็นเฟลพูดว่าปูโคลนบ้าคลั่งใช่ไหม มันเป็นอสูรที่ข้ายังไม่เคยได้ลิ้มรสมาก่อน ดังนั้นข้าจึงอยากจะลองลิ้มรสมันเร็วๆบ้าง ตามมาด้วยโดราจังที่บอกว่าโหใช่เลย ได้ยินว่าอร่อยเหมือนกัน ข้าก็เลยอยากจะกินมันเร็วๆ และซุยที่บอกว่าซุยเองก็อยากกินมันเร็วๆเหมือนกันนะ ฮ่าฮ่านั่นสินะ เรื่องอาหารต้องมาก่อนอยู่แล้ว มุโคดะคิด หลังจากที่ได้ฟังคำของสี่สหายจอมตะกะ ดูเหมือนว่ามันจะเป็นไปแบบนี้แล้ว มุโคดะรู้สึกผิดหวังที่ได้เห็นทุกคน พูดอย่างชัดเจนว่าอยากจะกินเจ้าปูโคลนนั้นเอามากๆ มุโคดะที่เคยคิดว่าวันนี้ตนจะได้ผ่อนคลายสบายๆในบ้านเช่าสักวัน แต่ทุกคนกลับกระตือรือร้นที่จะออกไปล่า มุโคดะจึงไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากจะต้องทำตามภารกิจที่ทุกคนร้องขอมา เฮ้ย รีบเร็วเข้า ได้ ฉันจะเตรียมมันตอนนี้แหละ ถึงจะบอกว่าเร็วๆเข้าก็เถอะ แต่พวกเราก็ต้องแวะที่กิวนักผจญภัยก่อนนะ มุโคดะตอบกลับเฟลไปเช่นนั้น เฟลจึงถามว่าทำไม มุโคดะก็บอกว่าทำไมงั้นเหรอ แล้วนายรู้หรือไงว่าเจ้าปูโคลนที่ว่านั่นมันอยู่ที่ไหน เฟลก็ตอบกลับมาว่า ถ้าไปถึงแม่น้ำข้าก็สามารถใช้สัมผัสตรวจหาได้เองแหละตามมาด้วยผู้เฒ่าก่อนที่บอกว่า ถูกต้องแล้วนายท่าน เป็นแบบนี้เองงั้นเหรอเนี่ย การมีชีวิตยืนยาวเนี่ย มีแต่ความสามารถโกงๆทั้งนั้นเลยนะ ตอนที่มุโคดะคิดแบบนั้น โดราจังและซุยก็พูดขึ้นมาว่า ข้าก็อยากกินมันเร็วๆ ซุยเองก็ตั้งตารอเลยล่ะนะเจ้านาย โดราจังและซุยพูดแบบนั้น ทั้งสองเร่งเร้ามุโคดะให้รีบเตรียมตัวเร็วๆเข้า ยังไม่รีบไปอีก เฟลกล่าวขึ้นเช่นนั้นตามมาด้วยผู้เฒ่าก่อนที่บอกว่านายท่านเรารีบไปกันเถอะเฮ้ยถ้าจะรีบขนาดนี้ล่ะก็นะช่วยไม่ได้มุโคดะคิดก่อนจะบอกว่ารู้แล้วรู้แล้วกำลังรีบอยู่นี่ไงด้วยการเร่งเร้าเช่นนั้นพวกมุโคดะที่ทานอาหารเช้ากันเสร็จจึงพากันไปที่แม่น้ำเอเรไมซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของปูโคลนผ่านไปสักพัก เห็นเจ้านั่นแล้วเมื่อมุโคดะได้ยินเสียงกระแสจิตของเฟลเช่นนั้นเขาก็ค่อยๆแงนมองจากหลังของเฟลซึ่งตอนนี้มุโคดะขี่เฟลมาอยู่ตอนนั้นเองที่มุโคดะเห็นภาพน้ำกระจายไปทั่วผิวน้ำของแม่น้ำขนาดใหญ่นี่คือแม่น้ำเอเรไมงั้นเหรอมุโคดะพึมพำมุโคดะได้ยินว่ามันเป็นแม่น้ำเขาก็เลยคิดว่ามันอาจจะเป็นแม่น้ำขนาดใหญ่ก็ได้แต่ตอนที่มุโคดะเห็นนั้นเขากลับคิดว่ามันเป็นทะเลสาบหรือไม่ก็มหาสมุทรได้เลยเพราะว่าเขาไม่สามารถมองเห็นอีกฟากของแม่น้ำได้ขณะที่มุโคดะกำลังจ้องมองแม่น้ำเอเรไมด้วยความทึ่งอยู่นั้นเขาก็ได้ยินเสียงกระแสจิตของเฟลดังมาว่าเฮ้ยเจ้าจะทึ่งอะไรขนาดนั้นข้าไม่ได้ให้เจ้าสนใจแม่น้ำนั่นหรอกนะเจ้าควรจะสนใจอาหารของพวกเราที่อยู่ตรงนั้นต่างหากว่าแล้วมุโคดะก็มองไปตามที่เฟลใช้จมูกชี้ไปมุโคดะพยายามมองและขยี้ตามองให้ชัดๆอยู่นานเพราะเขาคิดว่าเขาอาจจะตาฝาดไปก็ได้ก่อนจะมองจ้องไปที่เจ้านั่นอีกครั้งมุมมองภาพที่มุโคดะได้เห็นมันเปลี่ยนไปจากปกติมากตรงริมแม่น้ำที่เป็นชายหาดมีปูสีแดงขนาดใหญ่ใหญ่เท่ากับรถบรรทุกขนาดใหญ่เลยทีเดียวมันกำลังเดินไปรอบๆชายหาดพฤติกรรมของมันคือเดินไปรอบๆพร้อมกับขู่ทุกสิ่งอย่างที่เข้ามาใกล้มันก่อนที่มันจะใช้กล้ามที่ใหญ่โตของมันโจมตีทุกสิ่งอย่างอะไรกันเจ้านี่มันใหญ่เกินไปแล้วนะมุโคดะกล่าวปูที่มีขนาดเท่ากับรถบรรทุกนี้มุโคดะมองว่ามันไม่ใช่แค่ปูแล้วแต่มันคือปู มันใหญ่กว่าที่ข้าเคยกินมาก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่าเจ้านี่จะอยู่ดีกินดีมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีดีนะเฟลกล่าวขึ้นเช่นนั้นผู้เฒ่าก่อนก็บอกว่าถ้ามันใหญ่ขนาดนี้ข้าคิดว่าเราสามารถกินกันได้อิ่มทุกคนเลยละตามมาด้วยเฟลที่บอกว่าอ๋อแต่ข้าไม่คิดว่าเจ้าจะกินเปลือกแข็งขนาดนั้นได้หรอกนะผู้เฒ่าก่อนจึงบอกว่าถึงมันจะแข็งแต่ถ้าหากมันอร่อยข้าก็จะกินมันไม่เหลือเลยเฟลก็พูดว่าเจ้าจะกินเปลือกมันงั้นเหรอมันกินไม่ได้หรอกนะข้าเคยลองกินมาแล้วเนื้อข้างในอร่อยกว่าเปลือกนั่นเยอะพอได้ยินบทสนทนาของเฟลและผู้เฒ่าก่อนเช่นนั้นมุโคดะก็คิดว่าเฟลนี่นายกินมันทั้งเปลือกเลยงั้นเหรอเนี่ยดูเหมือนก่อนที่พวกเขาจะมาพบกับมุโคดะพวกเขาจะกินทุกสิ่งทุกอย่างกินแบบดิบๆซอยจุโอมากาเสะกันเลยทีเดียวมุโคดะจึงบอกว่าปกติพวกเราไม่กินเปลือกมันหรอกนะ กินแต่เนื้อข้างในเท่านั้นมุโคดะบอกเช่นนั้นเฟลจึงพูดว่าไม่เป็นไรเรื่องนั้นพวกเราจะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้าดังนั้นจงทำอาหารอร่อยๆให้พวกเรากินซะพอเฟลบอกแบบนั้นมุโคดะก็ตอบว่ารู้แล้วนะโดราจังก็พูดว่าฮ่าฮ่าข้ากำลังรออยู่เลยละตามมาด้วยซุยที่พูดว่าไปล่าคุณปูกันเถอะซุยจะจัดการคุณปูเองนะ ในตอนที่ซุยพูดเช่นนั้นเขาก็เริ่มพุ่งไปหาปูโคลนขนาดยักษ์แล้วมุโคดะจึงร้องตะโกนตามหลังไปว่าเดี๋ยวก่อนซุยแต่ทว่าก็ไม่ทันมุโคดะจึงหันมาหาพวกเฟลแล้วบอกว่าทุกคนตอนนั้นเองที่โดราจังตอบกลับไปทันทีว่ารู้แล้วนะเจ้าซุยนั่นบ้าไปแล้วที่ออกไปคนเดียวขณะที่โดราจังพูดเช่นนั้นเขาก็บินตามซุยไปในตอนนั้นเองที่เฟลบอกว่าโอ้ซุยกับโดรานั้นไม่เป็นไรหรอกตามมาด้วยผู้เฒ่ากรบอกว่าใช่แล้วพวกเขาน่ะเก่งมากเลยนะมุโคดะจึงพูดกับทั้งสองไปว่าเฮ้ยเฟลผู้เฒ่ากรอย่าทำใจเย็นแบบนั้นสิรีบตามซุยกับโดราจังไปเร็วเข้ามุโคดะรีบกระโดดลงจากหลังของเฟลและผลักร่างของเฟลกับผู้เฒ่ากรให้รีบไปช่วยโดราจังและซุยที่กระโจนกันออกไปแค่สองตนเฟลจึงพูดว่าเจ้าก็รู้ไม่ใช่หรือว่าซุยน่ะแข็งแกร่งตามมาด้วยผู้เฒ่ากรที่เสริมมาว่าถูกต้องแล้วนายท่านซุยน่ะแข็งแกร่งมากมุโคดะก็พูดว่าฉันรู้แต่ว่าซุยก็ยังเด็กอยู่นะรีบไปช่วยเร็วเข้าในขณะที่พูดแบบนั้นมุโคดะก็พยายามผลักร่างของเฟลและผู้เฒ่ากรอย่างแรงเฟลจึงบอกว่าเข้าใจแล้วนะตามมาด้วยผู้เฒ่ากรที่พูดว่านายท่านเนี่ยเป็นคนขี้กังวลจังเลยนะและในที่สุดเฟลกับผู้เฒ่ากรก็รีบพุ่งไปหาซุยและโดราจังในที่สุดขณะที่มุโคดะมองทุกคนจากระยะไกลเขาก็ได้ยินเสียงเสียงหนึ่งโจมตีซุยแบบนั้นไม่ได้ผลหรอกนะ มุโคดะได้ยินเสียงซุยกล่าวขึ้นเช่นนั้นจากจุดจุดนี้มุโคดะสามารถเห็นปูโคลนกำลังกวัดแกว่งก้ามของมันไปมารอบๆและพยายามทุบซุยให้แหลกอยู่ตรงชายหาดโดราจังเองก็พูดว่าเฮ้อการโจมตีเชื่องช้าแบบนั้นใช้กับข้าไม่ได้ผลหรอกเฟ้ยคราวนี้เจ้าปูโคลนก็พยายามใช้ก้ามของมันหนีบโดราจังที่กำลังบินอยู่เหนือหัวของมันอย่างเอาเป็นเอาตายตอนที่เจ้าปูโคลนกำลังสนใจโดราจังอยู่นั้นมุโคดะก็ได้ยินเสียงซุยพูดออกมาว่าไปเลยปิ้วปิ้วปิ้ว ขณะที่ปูโคลนถูกโดราจังดึงความสนใจซุยก็ใช้ระยางยิงโจมตีด้วยกระสุนกดทว่าตอนนั้นเฟลก็ตะโกนขึ้นว่าไม่ได้นะซุยเจ้าห้ามยิงกระสุนกรดโดยเด็ดขาดผู้เฒ่ากรเองก็บอกว่าใช่แล้วห้ามใช้กระสุนกดโจมตีมันนะพวกเราจะกินเจ้านั้นดังนั้นห้ามทำให้มันเสียเปล่าหากเจ้าจะสู้ก็ต้องโจมตีมันโดยไม่ให้เกิดความเสียหายมากเกินไปผู้เฒ่าก่อนพูดแบบนั้นซุยจึงกล่าวว่า งั้นซุยใช้น้ำโจมตีได้ใช่ไหมซุยกล่าวถามเฟลจึงบอกว่าได้และเมื่อซุยใช้เวทน้ำโจมตีปูโคลนก็ร้องออกมาว่าปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายแล้วก็ล้มหงายหลังตึงลงไปว้าวซุยทำได้แล้วซุยตะโกนออกมาเช่นนั้นและกระโดดดึงดึงแสดงอาการดีใจอยู่ตรงหน้าปูโคลนที่นอนหงายชักแงกแงกแงกอยู่เฮ้ซุยทำอะไรลงไปเนี่ยมุโคดะพึมพำเขามองไม่ทันว่ามันเกิดอะไรขึ้นในขณะนี้ปูโคลนบ้าคลั่งไม่ได้เป็นภัยคุกคามอีกแล้วมุโคดะจึงเดินเข้าไปสมทบกับทุกคน มีแค่รูเล็กๆตรงนี้เป็นการโจมตีที่ดีมากเลยซุยเจ้าทำได้ดีมากเฟลพูดเช่นนั้นขณะตรวจสอบปูโคลนบ้าคลั่งอยู่เย้ ลุงเฟลชมซุยด้วยล่ะซุยกระโดดขึ้นลงด้วยความดีใจเช่นนั้นตามมาด้วยผู้เฒ่าก่อนที่พูดว่าใช่แล้วซุยทำได้ดีมากผู้เฒ่าก่อนพูดซุยจึงบอกว่า <laughs> ปู่ก่อนก็ยังชมซุยเลย ซุยตื่นเต้นมากกว่าเดิมจนเขากระโดดขึ้นลงเร็วขึ้นด้วยความดีใจในขณะเดียวกันนั้นเองโดลาจังก็เริ่มน้อยใจโดยบอกว่าแบบนี้มันโกงเกินไปแล้วทำไมซุยเอาชนะเจ้านั่นคนเดียวล่ะโดลาจังกล่าวซุยจึงตอบไปว่าเพราะซุยเร็วซุยเลยจัดการได้ก่อนยังไงล่ะโดลาจังก็บอกว่างั้นข้าจะเป็นคนจัดการตัวต่อไปเองทว่าซุยก็โต้แย้งว่าไม่เอาครั้งต่อไปซุยจะออกล่าด้วยโดลาจังก็บอกว่ามันจะต้องเป็นข้าสิซุยก็เถียงไปว่าซุยจะเป็นคนล่าเองโดลาจังและซุยในตอนนี้เริ่มทะเลาะกันแล้วมุโคดะจึงบอกว่าเอาละเอาละไม่ทะเลาะกันนะขณะที่พูดแบบนั้นมุโคดะก็หันความสนใจไปที่ปูโคลนที่กำลังนอนตายอยู่ข้างๆก่อนจะพูดว่าเจ้านี่มันตัวใหญ่มากเลยนะเนี่ยมุโคดะจ้องมองเจ้าปูโคลนขนาดเท่ากับรถบรรทุกอย่างตั้งใจก่อนจะถามซุยว่าซุยเอาชนะเจ้านี่ได้ยังไงเหรอซุยจึงบอกว่าใช่แล้วลุงเฟลบอกว่าอย่าโจมตีปิ้วปิ้วซุยก็เลยใช้เวทมนต์น้ำโจมตีคุณปู มุโคดะจึงถามว่าเวทน้ำงั้นเหรอซุยก็บอกว่าใช่แล้วซุยยิงน้ำออกไปใส่คุณปูแหละเฮ้น้ำงั้นเหรอมุโคดะกำลังนึกสงสัยนี่อาจจะเป็นปืนฉีดน้ำแรงดันสูงที่มุโคดะเคยได้ยินมาก็เป็นได้แต่ว่ามุโคดะกำลังคิดอะไรบางอย่างก่อนที่จะเข้าไปเคาะเปลือกของปูดู และพบว่ามันมีความแข็งเอามากๆ มุโคดาจึงพูดไปว่าปืนฉีดน้ำของซุยมันจะทรงพลังขนาดไหนกันนะ ดูเหมือนว่ามันจะเจาะกระดองของปูที่มีความแข็งราวกับโลหะแบบนี้ได้เลย มุโคดากำลังพึมพำเช่นนั้น ขณะที่ซุยกำลังมีความสุข มุโคดาก็เริ่มกังวลเล็กน้อยเกี่ยวกับซุยที่ได้เชี่ยวชาญการต่อสู้มากขึ้นเรื่อยๆ นี่คงเป็นผลกระทบมาจากคนที่อยู่รอบตัวของซุยอย่างแน่นอน แล้วก็จบตอนที่ 29 ของการสรุปเนื้อหานิยายแปลมั่วเรื่อง สกิลสุดพิสดารกับมื้ออาหารในต่างโลก เล่มที่ 13 หากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใด เพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับ สามารถคอมเมนต์ติชม แนะนำหรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย